พร้อมๆกันลูก หนึ่ง สอง สตางค์ให้ไว เอาใหม่ยืนขาชิดใหม่ดูขาพี่อ่านเขากลางขาไหนพี่อ่านยกขึ้นก่อนยกขา ยกขึ้นยกยกตั้งขึ้นก่อนยกตั้งขึ้นเอาใหม่ยก ยกใหม่ ยกตั้งขึ้นก่อนยก อ่าแล้วก็วางโอเคเอาใหม่ยืนตรง ยกตั้งขึ้นก่อนแล้วค่อยวางนะคะ สตางค์ ยี่สิบ สอง สามยี่สิบ
สี่
กันดาหมดแรงแล้ว อันดายกขาสูงสูง ยกขาสูง กระทืบแรง
แปด เก้า
กระทืบแรง
สิบ
ยี่สิบครั้ง ดูพี่อ่านกระทืบอยู่มันเนี่ย ดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย มือตึง อ้าวโอเค วางข้างไหนอ่าบีมหนูวางฝั่งเอออ่ะต่อไป ชิด อ่ะคุกเข่าไว้เทพบุตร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 ไว้ คุกเข่าเทพบุตรไว้ อยู่กับใครก็ปวดเพราะที่นั่นเอาไหมคุกเข่าเทพบุตร อ่ะเกาเลยเอ้ยไหว้ลิงก่อนไหว้ลิงพนมมือ เร็วๆนะอ่ะค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้า อ่ะพร้อมไหว้ หนึ่งโอ้โหอันนี้เป็นลิงว่าเป็นเทวดานางฟ้าวะเนี่ยไหว้เร็วๆอ้าว หนึ่ง สอง สามอ่ะเอาใหม่นะพนมมือ จับตั้งพนมมือ หนึ่งสองสามเอาเกาลิง เกาคาง มือตั้งข้างไหนอันดามือตั้งข้างไหนเออแล้วมือมือตั้งอะไร ตั้งวงลิง อ่ะเกาหัว เกาเอว อ่า โอเค หัวเราะ แตะให้ถูกกี่ทีคะ
สาม
สามหนึ่งสองสามหัวเราะ อ่า อ้าวโกรธ ยกขาขึ้นมากระทืบ กดข้าง ข้างไหน ข้างขวา
ข้างซ้าย
ขวาใช้มือขวานะ ขวานะ อ่าไปขวา อ่าซ้าย กดซ้าย อ่าสลับกันให้ได้อ่ะขวา ซ้าย โอเค อ่ะไปวานอนลื่นเลย